วันนี้เราจะแกงมะระขี้นกใส่ไก่นะครับ นี่มะระขี้นกนะครับ เป็นสมุนไพร นะครับ มะระขี้นก เดี๋ยวเรามาใส่ก่อนนะครับ พริกใส่แกง บะห้อยอ่าเรียบร้อย ตั้งกระทะน้ำมันใส่ กระเทียมก็ใส่ เดี๋ยวเราเอาพริกลงไปคั่วนะครับ วันนี้แกง มะระขี้นกใส่จิ้นไก่นะครับ พริกลงไปคั่วนะครับ เอาไก่ลงไปคั่วตัวเลยนะครับ อันนี้คั่วพริกคั่วไก่ก่อนนะครับ คั่วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำเข้าใส่คั่วพริก คั่วไก่ก่อนนะครับ แกงมะระขี้นกนี่คือมะระ เป็น พืชสมุนไพรนะครับที่ออกตามหัวขึ้นตามหัวนะครับบางทีก็ได้เก็บมานะครับ บางครั้งแบบนี้ครับก็ไปซื้อตลาดนะครับ นี่เก็บตามข้างหัวนะครับได้มาน้อยนะครับหมกสักแกงได้สองถ้วยนะ พอละ กินเพื่อสุขภาพ กินสมุนไพรนะครับ เอาน้ำล้างครกลงไปใส่นะครับ ความอร่อยอยู่ที่น้ำล้างครกนะครับเติมน้ำเข้าไปครับให้มันท่วมไก่นะครับ เดี๋ยวเราน้ำเดือด นะครับเราจะเอามะระขี้นกใส่ที่หลังนะครับ เดี๋ยวเรารอขั้นตอนเอามะระใส่นะครับ ตอนนี้น้ำแกงก็เดือดแล้วครับ ต่อไปเราจะเอา มะระขี้นกลงไปนะครับ นี่คือมะระขี้นกนะครับลงไปใส่แล้วครับ เดี๋ยวเราแกงอีกสัก ครู่รอมะระสุกแล้วเราก็จะ ปดลง ตักใส่ถ้วยก็ รับประทานได้ครับตอนนี้เราก็รอ มะระขี้นกสุกนะครับ ใส่ซุปไก่ไปให้ก้อนหนึ่งนะครับเพิ่มรสชาตินะครับ มาชิมก่อนนะครับพี่น้อง จะมีรสชาติแบบไหนนะครับชิมก่อนนะครับ อืม รสชาติจับเป๊ะ เฮ้ย มันต้องได้เติมอย่างเลย อร่อยมาก มะระก็สุกแล้วครับ เป็นที่เรียบร้อย โอเคครับ ปิดแก๊สครับ อืม ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ตักใส่ถ้วยมากินนะครับ แกงมะระขี้นกนะครับ สมุนไพร พื้นบ้าน แกงมะระขี้นกก็ตักใส่ถ้วยมาแล้วครับ พร้อมที่จะกินแล้วครับ วันนี้นะครับ